สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ บ๊าย สะออนท้องฟ้า งามขนาดค่ะ ลมพัดกันเย็นๆซะเนาะค่ะเนาะ มันอากาศหนาว ไม้แดงจึ่งขึ่งค่ะท้องฟ้า สุดยอดเลย มื้อนี้แสดงว่าเป็นอากาศดี แดดสิออกเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ นกก็บินเนาะค่ะเนาะ ออกหากิน ท้องฟ้างามสดชื่นสดใสก็ ทั้งคนทั้งนกทั้งธรรมชาติมีความสุขค่ะ ว้าย แต่จะงามปานนี้เนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้างามทางยุโรปค่ะ ตอนเช้าๆ เพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีกันทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ สดใสค่ะ สดชื่นสดใส นกก็ฮ้องเพลงให้ฟัง โอ้ย งามขนาดนั้นค่ะเด้อ สุดยอดเลยค่ะ